ครับสวัสดีครับ ยังอยู่กับเซียนมอเตอร์ไซค์ครับสำหรับ อี พี นี้เราจะพามารู้จักกับน้องที่ใช้รถบิ๊กไบค์นะครับซึ่ง อี พี นี้น้องเขาใช้รถบิ๊กไบค์ในรุ่น Honda NC เจ็ดห้าศูนย์ เดี๋ยวเรามาสอบถามน้องเขาครับ กับผ้าเบรก Revoteq ว่าเป็นยังไงบ้างครับ ครับน้องแนะนำตัวหน่อยครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เฟิร์นโรสไรเดอร์ผู้หญิงเดินทางนะคะ
รถที่ใช้เนี่ยเราใช้รถอะไรนะครับ
อ่าตัวนี้เป็น Honda NC เจ็ดห้าศูนย์ เอ็กซ์ ค่ะ
ครับเห็นมีสติกเกอร์ Revoteq เป็นยังไงบ้างครับกับ ผ้าเบรก Revoteq
ก็หลังจากที่ได้ทดลองใช้ผ้าเบรก Revoteq นะคะ ก็ ปกติแล้วเฟิร์นเป็นคนที่ชอบอาใช้รถในการขับขี่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะทั้งเป็นในเมือง แล้วก็ในระยะทางที่เดินทางไกลออกต่างจังหวัด สิ่งแรกที่รู้สึกเลยก็รู้สึกว่าผ้าเบรกหนึบขึ้น รู้สึกปลอดภัยทั้งการขับขี่ภายในเมืองแล้วก็ออกต่างจังหวัดนะคะ ระยะเบรกเนี่ยเเขาเรียกว่าอะไรนะ ค่อนข้างที่จะไว
อืม
สัมผัส ส่วนสัมผัส
จับเบรก
การจับเบรกไวขึ้นค่ะ ก็รู้สึกปลอดภัยเวลาที่ได้ใช้รถ
แล้วสมมุติอย่างเราออกทริปอย่างเงี้ยครับคือมันจะเป็นถนนที่ว่าใช้ทางโค้ง โค้งเยอะๆลงเขาอะไรพวกเนี้ยมันเป็นไงบ้างครับกับเบรกที่เราต้องใช้บ่อยๆติดๆกันนานๆอย่างเงี้ย
โดยปกติแล้วตัวนี้จะเป็นตัว ดี ซี ที นะคะ ก็คือจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ อาจจะมีระบบแมนนวลเข้าช่วย แต่ก็ไม่ได้เหมือนกับรถมีคลัตช์ซึ่งในบางจังหวะเราอาจจะต้องใช้เบรกช่วยด้วยนะคะ ก็รู้สึกว่าการจับเบรกเนี่ยไวแล้วก็นุ่มนวลนะคะ เวลาที่ใช้เบรกระยะเบรกเนี่ยก็คือดี รู้สึกปลอดภัยค่ะที่ได้ใช้เบรกผ้าเบรกอ่า Revoteq
อืมไม่ลื่นไม่ถลายหรือยังไงครับเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ปกติมันมันจะมีบางครั้งที่ ในช่วงจังหวะที่แบบลงเขาโค้งไวๆอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเรากำเบรกไปมันอาจจะมีแบบวืดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็คือจับอยู่เลย
อืม แล้วกับในเมืองเนี่ยครับในเมืองเนี่ยเพราะเราเข้า เข้าไปในเมืองเนี่ยรถติดมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยมีปัญหากับตัวเบรกไหมครับ
ก็บอกได้เลยว่ายิ่งในเมืองยิ่งต้องใช้เบรกเยอะกว่าออกต่างจังหวัดนะคะ เพราะว่าด้วยสภาพรถที่ติดมากกว่าปกติ เราก็จะต้องใช้เบรกมากกว่านะคะ เวลาที่จังหวะที่แบบมีการเบรกกระชั้นชิดข้างหน้าเราเนี่ย เราก็เบรกได้แบบสบายหายห่วงเลยว่างั้นเถอะ
ก็ข้อมูลอันเนี้ยก็ได้มาเยอะแล้วเนาะก็มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆที่ ต้องเวลาจะเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยเอ่อจะฝากอะไรกับ Revoteq เขาไหมฮะ
ก็อยากจะฝากให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะสำหรับผ้าเบรกใครที่กำลังจะเปลี่ยนผ้าเบรกนะคะ ก็อยากให้ Revoteq เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะสำหรับใช้ในการเดินทางทั้งในชีวิตประจำวันแล้วก็ในการออกทริปค่ะ เพราะว่าเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจให้สบายหายห่วงแน่นอน
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเฟิร์นมากนะครับที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการใช้ผ้าเบรก Revoteq นะครับขอบคุณมากคร
ขอับคุณค่ะ
บสวัสดีคร
ฝากั Revoteq ไว้ด้วยนะคะ
บ